มาวันที่วันเสาร์ตอนก็ขอพรให้ลูกสาวลูกชาย เนาะเนี่ยเป็นคนซื้อตัวนี้เนาะว่า
เออ ได้คือได้ อันนี้อ่านนี่นะ มาดู
มีลูกอ่ะ
มามาเลยบอกเลยสิ
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้เนาะ
นายเบญจมินทร์
นาย
นางมิทาดโยฮันนา
เจ้าเขาหลายคนแล้วเนาะ
ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชยชยปารินาคราชมหาลาภังปฏิทิเมนะมะนะโหยะโยโพธิโตสายะอิสกาเรนะชยยะปารินามาลาภินะมะนะโหยะโยโพธิโตนะโมพุทธะนาเตชยชยปารินาคราชมาลาภังปฏินะโหอายะมิสยโยโตนะ มีอันละ อนะชะได เอเทว
นามไปแล้วนะคะของที่ว่าองค์กรของแทั้งตอนนี้ก็ที่ไหนที่ พ่อมีแต่ความสุขเจริญงานที่มันขอให้มีตลอดตลอด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ย เอาที่ ยาชีนำสาขาเพื่อฟื้นนะคะรำสามนาง ฟ้าสวยมากเลยท้องฟ้าสวยเดี๋ยวท่านไหนรอสายเรียนสองเสียจ้า ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็อยู่นะคะ โอ้ขอให้โชคดีนะรวยนะคะค้าขายนะคะใครไม่ได้
ดูนะคะ
ที่ไม่เพราะ เอ๊ มาแต่หมูเหรอ อ๋อโอเคโอเคจ้าจ้าจ้าโอเคได้ได้ ฝากด้วยนะคะสวัสดี จ้า ค่ะ
โอ้
แสงสวยมากค่ะ
โอ้ มีนางรำดอกนางฟ้อนดอนดอกไรอ้อยลาคือภาษาผู้ไทยเฮารัตนาลำนอง โอ้ยโนชะลองบุญให้คนคำถวายน้ำให้โยยิงสิ่งศักดิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ บนวงฐานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย
จ้า
ขอให้โชคดีร่ำรวยสุยมีเงินทองสิ่งใดในมองใคร ให้มาทั้งมาเอาไว้ ให้ตายแดนสวรรค์
อาทิตย์ลงพระอาทิตย์ลง อาทิตย์ลงพระอาทิตย์ขึ้นอาทิตย์ลง
ละเพราะว่าทอนนั้น ย่อมือไหลนอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยน้อใช่พ่อแล้วสิเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่าจำปานินทันพัดพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชีวิตสกลเนายังบายยังนอมาฉันบูปาลิจิตคอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ผู้ท่านที่จุดหมาย23เวลาบอกเกิน6 ทุ่มมันหุ่มตุ้มกันนก20 ปีย้อนอีกหานั้นพอสอ
สาธุค่ะ
โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกเพราะจะให้โชคทำดีต่อไป ทุกสัพพโศกโรคไอเนียดจันไรให้หายไปเลย
อย่าเบียดนะคะ
จิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจบ้าปิดห่วงบ่วงมานรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศก ให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรไปพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์สถาบันคงไม่มีแคลนตอน โอ้ยน้อยใจฟังเอาทนให้เฮาน้องพี่เกิดมาในชาติยาแวเข้าป่าน้ำถึงข้อห้ามตามอยู่เป็นปัญญาภากันสับสนอย่างวนเวียนออกซอบเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่อยๆเอาอะไรให้ทำบุญสร้างก่อสร้างทำนั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดนนอสู่ท้าย
เอาอีก
จบแล้วนะคะทันอยู่ค่ะทันอยู่
เอาไม่รับอีกเหรอ
ได้นะคะ แคปได้ ตอนนี้นางรำก็จะออกไปแล้วนะคะ
เพิ่งจะได้4 นาทีเอ๊ะป้าสายรับอีก
เออเอาเครื่องขึ้นใช่ไหม
<laughs> สวัสดียามเย็นทุกท่านครับผมนะ
สวยงามมากเลยนะคะสีแคปได้เลยค่ะ
ดูสวยงามครับบรรยากาศตอนนี้ บอชิด